สวัสดีครับพี่สายสมร
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ที่มาเจอกันนะครับ งานบุญนะครับ เลยมาเจอพี่สายสมรก็ขออนุญาตนะครับ พี่สายสมรแบ่งปันเนาะ ในส่วนของพี่สายพี่สายสมร
ค่ะ
อ่า แนะนำตัวเองนิดนึงครับ อยู่ที่ไหนเนาะ
ชื่อสายสมรมันใจนะคะ อยู่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
สุดยอดเลย พี่สายสมรทาน เอฟ โอ แอล มานานหรือยังครับ
ได้สองปีแล้วค่ะ
สองปี อ่า พี่ก่อนหน้านั้นพี่สายสมรเป็นอะไรบ้างครับ
อ่า เป็นเบาหวานนะคะเบาหวานสูงมาก
ครับ
สองร้อย สามร้อย อย่างต่ำ สองร้อยห้าสิบ
ครับ แล้วอาการเป็นยังไงบ้างก่อนหน้านั้น
พอ แล้วก็เป็นโรค เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
กรดไหลย้อนค่ะ
กรดไหลย้อนอ๋อ
ค่ะกรดไหลย้อนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นริดสีดวงค่ะ
ว้าว
แต่พอทานไปปุ๊บ ทานไปครั้งแรก มันจะเป็นคล้ายๆกับท้องเรามันร้อนอ่ะ
ครับ
พอ โทษนะคะระบบขับถ่ายทานไปสามหยดวันแรก
กี่หยด วันแรก วันแรกใช่ไหมครับอืม
รอบแรกอะสามหยดค่ะ สามหยดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ทีนี้มันมีอาการว่าท้องเรามันเหมือนจะเสีย มันจะอะไร เข้าห้องน้ำทีอุจจาระออกมาเป็นสีดำปีอะค่ะ อยู่สามวัน
อืม
สี่วัน วันที่สี่ก็เลยหาย ทีนี้กรดไหลย้อนก็หาย
ครับ
ก็หายไม่ได้กินยากรดไหลย้อนแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็เบาหวานก็ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยสามสิบค่ะ
ครับ
แล้วก็เบาหวานเนี่ยมันจะมีเบาหวานสะสมนะคะ เราอยู่ประมาณสิบกว่าขึ้นไป
ครับ
สิบ สิบเอ็ด
ครับผม
ทีนี้ เบาหวานสะสมเหลือ หกจุดสี่ ค่ะ
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวอ้อขอขออนุญาตสอบถามนิดนึง ในส่วนของกรดไหลย้อน เพราะว่ามีหลายท่านเนาะ อ่า เป็นมานานยังครับพี่
นานแล้วค่ะ เพราะทาน
กี่สิบปี ถึงสิบปีไหมครับ
ไม่ถึงค่ะ ประมาณ ห้าหก ปี เพราะว่า
ครับ
ขอยาหมอว่ากินอะไรมันก็อืดท้อง มันเหมือนกับมีกลิ่น
ครับ
กลิ่นเปรี้ยวนะคะ
ครับ
เลอขึ้นมามันจะเปรี้ยวเผ็ดนะคะจุกหน้าอกปวดแสบปวดร้อนค่ะ
อืมปวดแสบปวดร้อน
เวลากินของเผ็ดเข้าไป
อ๋อ โอเค
แต่นี้ไม่มีแล้วค่ะ
ทาน เอฟ โอ แอล นานไหมครับ ถึง ถึงรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องของกรดไหลย้อนก่อน
กรดไหลย้อนนะคะ ทานประมาณเดือนสองเดือนนะคะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องพึ่งยาหมอค่ะ เดี๋ยวนี้หลานกำลังทานอีกคนนึงนะคะ
อืมครับผม ครับ
กรดไหลย้อนเป็นกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนเหมือนกัน
ก็ทานแล้วก็ดีขึ้นค่ะ หลานชายอีกคนนึง
อ๋อแสดงอืม
ให้ทานเหมือนกันค่ะ
ครับผม ก็สาม วันแรกนี่สามหยดติดต่อกันก่อน สี่วัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ต่อไปก็เป็นห้าหยด ตอนนี้ไม่เป็นหยดแล้วนะคะ
เป็น dropper
เป็นค่ะ บีบขึ้นมาประมาณเกือบถึงครึ่งอะค่ะ
<laughs> โอ้
ทุกวันเลยค่ะ
โอเค เพราะว่าอาการในส่วนของท้องเสียรู้สึกว่ามีคนเข้ามาสอบถามอ้ออยู่เหมือนกัน คือทานแล้วมีอาการเขาเรียกว่าถ่ายท้อง
ถ่ายท้องค่ะ
นะครับแต่ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยค่ะ มันจะขับของเสียออกมาเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับ
อะไรที่เราอยู่มันเกาะลำไส้เราแบบดำๆหรืออะไรเงี้ย เราเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย มันก็จะออกมาหมดนะคะ
นั้นสี่วันเลยที่ถ่าย
สี่ค่ะ
แล้วก็หยุดเลย
ค่ะ
โอ้ สุดยอดเนาะ นี่คือในเรื่องของ ของกรดไหลย้อนแล้วก็เบาหวานเนาะ
กรดไหลย้อน ค่ะ
แล้วก็ความดัน <chuckles>
ความดันไม่มีค่ะ มีแต่เบาหวาน
แล้วก็ริดสีดวงอีกอันนึงคือแบบไหนเอ่ย
ริดสีดวงก็ค่ะ ริดสีดวงเป็นอยู่แล้วค่ะ แต่ ถ่ายจะเป็นคนถ่ายยาก ถ่ายยากแล้วมันพวกเป็นริดสีดวงอะค่ะ มันจะถ่ายยากอยู่แล้ว
ครับ
แล้วจะมีเลือดซึมออกมาเดี๋ยวนี้ไม่มีปัญหาค่ะ
ครับ โอ้โฮ ตอนนี้ทานติดต่อ นี่เป็นปีที่ สอง แล้วเนาะ ที่พี่สายสมรทาน
ค่ะ ปีที่สองแล้วค่ะ
โอเค
ค่ะ
อันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ นะครับ